เครื่องรางบ้างครับ เม็ดนี้ผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณโบ้นะบางปะกงนะครับคุณโบ้บางปะกงเนี่ยเป็นพวกกันเป็นเพื่อนที่สนิทและเป็นเจ้าของสาขาพระเครื่องเมืองไทยสาขาบางปะกงด้วย นำมาให้นะครับนำมาให้นะครับ เม็ดนี้เป็น เบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะครับวัดนายโรงนะครับอันนี้สมบูรณ์มากเม็ดหนึ่งของวงการเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นเม็ดหน้าใหม่ด้วยเหมือนเม็ดที่แล้วที่ผมเอามาไลฟ์นะก็คือเม็ดหน้าใหม่ นะครับ เม็ดนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหความมันของลักนี่ 100% เลยนะ หูอยู่นะครับเนี่ย หูอยู่นะครับเนี่ยหูครบนะหูเนียนๆเลยนะครับครบเลยนะ และดูลักเนี่ยนะ ลักนี่แห้งแก๊กเลยนะ แห้งแบบแห้งแก๊กเลยนะ คุณโบ้บอกหูเจ้าของซื้อมาถูกมากนะครับแล้วเขาก็ตัดกันมานะครับแล้วก็วิ่งมาหาผมนะครับมาจากบางปะกงมาหาผมผมบอกโอเคผมยินดีรับเช่านะครับผมยินดีรับเช่าผมก็เช่าเขาไว้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสวยมาก สวยมากถูกใจมากนะครับ ก็ได้ราคาไม่แพงด้วยได้ราคาในราคาเบาด้วยนะครับก็คุณโบ้แบ่งให้นะครับบอกว่าโอเคพี่ผมให้พี่ผมให้พี่ นะครับ ก็ถือว่านิยมนะครับแล้วเนี่ยปู่รอดเราจะรู้ได้ไงนะครับอันนี้ลายมันจะคล้ายๆวัดกลางบางแก้วแต่อย่าลืมนะครับปู่รอดเนี่ยเขามีเอกลักษณ์เขาคือลายคาดกลางเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม ลายนี้เป็นลายคาดกลางลายนิยม นะครับ ลายนิยมก็คืออะไร มีเชือกมีเกลียวเขาเรียกว่าลายเกลียวคาดกลาง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าลายเกลียว ลายเกลียวคาดกลางนะครับอันนี้เอกลักษณ์ปู่รอดเลย นะครับเอกคาดกลางคืออะไรมันจะมีเชือกคาดกลางเห็นไหมครับเนี่ยผมวางให้ดูเห็นไหม สังเกตไหมครับว่ามันคาดกลางเห็นไหมครับ เห็นไหม แบบนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจเลยนะ ราคามันอยู่ที่ความพอใจเลยนะครับ เนี่ย แบบนี้โอ้โหผมบอกให้คุณไปเจอลักนะ ลักแบบนี้เนี่ยแห้งๆแบบนี้แล้วรัดแน่นๆอย่างนี้นะ อยู่กับพระอะไรก็แท้นะครับอย่างนี้เขาเรียกลักร้อยปีเห็นไหมครับ เนี่ยลักร้อยปีมันจะแห้งแล้วมันแดงเห็นไหมครับ มันแดง นะครับ ลายเกลียวคาดกลาง นะครับ ซึ่งต้องใช้คำว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์เนาะ นะครับสวยครับ